ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่กระแสมาแรงไม่มีตกสำหรับครูไพบูลย์แสงเดือน นักร้องและเจ้าของค่ายเพลงจั๊วจ๊าดที่ตั้งแต่มีสถานะโสดก็ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง แถมยังขยันเข้าฟิตเนสออกกำลังกายอย่างหนัก ปั้นกล้ามให้สาวๆได้ใจละลายกันเลยก็ว่าได้ ซึ่งหากใครที่ได้ติดตามก็จะทราบกันดีว่า ครูไพบูลย์มักจะโดนกระแสด้านลบอยู่บ่อยครั้ง แต่กระแสด้านเชิงบวกก็มีเช่นกัน และเรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติ เพราะเนื่องจากเจ้าตัวเป็นคนมีชื่อเสียง จนครั้งหนึ่งเจ้าตัวเกิดไอเดียคิดเปิดแบรนด์ลูกชิ้นเป็นของตัวเอง โดยตั้งชื่อแบรนด์ว่าลูกชิ้นมีหู ซึ่งผลิตจากเนื้อโคขุนโพนยางคำ และชื่อแบรนด์นี้มีที่มาจากคำวิจารณ์ของชาวเน็ตในเรื่องรูปร่างหน้าตา แต่ด้านครูไพบูลย์ก็ไม่สนคำดูถูก ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่ออนาคต จนประสบความสำเร็จอย่างที่เห็นกันนั่นเอง
สวัสดีครับวันนี้แบรนด์ลูกชิ้นมีหู เรามีลูกชิ้นหมีแฮ่และหมาแฮ่ถูกแล้วไม่คือและเนื้อหมูแล้วก็เนื้อวัวครับ แต่เป็นวัวโคขุนโพนยังคำครับ เป็นที่เดียวและที่แรกในประเทศไทยก็ได้ที่ก็ว่าได้นะ ที่ว่าเอาเนื้อโคขุนแบบต้นทุนการผลิตแบบ ราคาสูงฮะมาทำ เป็นลูกชิ้นขาย
กระทั่งครูไพบูลย์ได้ทำการออกคอลเลกชันหมอนเต้าบูนออกมาให้เหล่าบรรดา FC ได้จับจองไว้หนุนนอน ซึ่งหมอนเต้าบูนเป็นการสกรีนภาพหน้าของครูไพบูลย์เอาไว้บนหมอน แถมยังมีไอเดียวางหมอนใส่ตู้ให้แฟนๆได้คีบเพื่อเอาไว้ครอบครอง จนทำให้ครูไพบูลย์เป็นกระแสและเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง ไม่เท่านั้นยังมีช่องทางกดสั่งจองอีกด้วย เรียกได้ว่าครูไพบูลย์เป็นอีกหนึ่งคนที่ขยันหาช่องทางทำธุรกิจ เปลี่ยนจากคำด่าคำดูถูกให้เป็นเงินเข้ากระเป๋า และล่าสุดครูไพบูลย์ออกมาโพสต์ตัดพ้อเรื่องถูกคนบูลลี่ผ่านทาง Facebook ส่วนตัว พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า เอาจริงๆนะครับ ถามว่าเสียใจไหมที่คนชอบบูลลี่ ชอบเอาเราไปแขวนปั่นในเพจต่างๆ ตอบเลยครับว่าเสียใจมากนะ แต่ชีวิตต้องไปต่อท้อไม่ได้ เพราะเรายังมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำ ให้เขาเอาไปแขวนบูลลี่ อีกทั้งยังประกาศว่าจะขายครีมกันแดดเร็วๆนี้ และยังทิ้งท้ายว่า หากชอบการบูลลี่ผมจริง ฝากเอาไปปั่นช่วยหน่อยนะครับ เพราะของเขาดีจริงๆ ดูผมรีวิวสิ เท่สุดๆ งานนี้ด้าน FC ก็ต่างเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมาย บางก็บอกว่า ลุยครับ รออุดหนุนอยู่ครับ สู้ๆครับผม FC เด้อครับครู ชอบตรงที่เอาคำดูถูกมาแปลงเป็นสินค้าเป็นเงินได้ อย่างลูกชิ้นมีหูหมอนกงยูอีกเก่งนะ ใครว่าไม่เท่ผมว่าเท่นะ ตอนแรกยอมรับว่าไม่ชอบหน้าครูไพบูลย์แต่เห็นพัฒนาการด้านการดูแลตัวเอง mindset ดีๆ คิดบวก เป็นคนไม่คิดมาก มองโลกในแง่ดีปล่อยผ่านคำดูถูก แล้วเอามาพัฒนาตัวเองให้ดูดีขึ้นมากๆ ก็รู้สึกชื่นชอบและชื่นชมครูไพบูลย์ค่ะ เอาเป็นว่าทุกแรง support ก็มีส่วนที่ทำให้เดินหน้าต่อมากๆ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ด้วยเช่นกันนะคะ